สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bossbamค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะมาทดลองการขายน้ำอัดลมขนาด สิบ บาทให้เพื่อนๆดูนะคะว่าน้ำอัดลม หนึ่ง ขวดขนาด หนึ่งจุดหก มิลลิลิตร จะสามารถขายใส่แก้ว สิบสี่ ออนซ์ได้ทั้งหมดกี่แก้วนะคะ แล้วเราจะมีต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆสำหรับการคำนวณต้นทุนกำไรแม่หน่อยจะใส่ไว้ท้ายคลิปแล้วก็คำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับการทำนะคะก็ไม่ยุ่งยากเหมือนเคยนะคะ เพียงแค่เราตักน้ำแข็งใส่แก้ว ตักแบบนี้นะคะให้เต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะตักสักประมาณสิบแก้วก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเทเราค่อยมาดูกันนะคะว่าจะได้ทั้งหมดกี่แก้วค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ตักน้ำแข็งไว้ประมาณสิบแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทดูก่อนนะคะว่าจะได้กี่แก้วตอนนี้แม่หน่อยเทไปทั้งหมดสิบแก้วแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะตักน้ำแข็งอีกห้าแก้วค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ตักเสร็จแล้วนะคะห้าแก้ว เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้อีกกี่แก้วนะคะสำหรับน้ำแข็งนะคะแม่หน่อยแนะนำให้ยกสอบเลยนะคะเพื่อนๆ จะตกกระสอบละสี่สิบห้าบาทค่ะแต่วันนี้แม่หน่อยไปไปซื้อตามร้านนะคะ ถ้าเป็นสอบน้ำแข็งหมดนี่ก็จะประมาณ ประมาณห้าบาทนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบกระสอบนะคะ อู้ได้ทั้งหมดสิบห้าแก้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบเป็นกระสอบน้ำแข็งจะหมดประมาณห้าบาท แต่ว่าแม่หน่อยไปซื้อแบบแบบย่อยมานะคะ เพื่อนๆก็จะหมดค่าน้ำแข็งประมาณสิบบาทค่ะ จากนั้นก็จะปิดฝานะคะเพื่อนๆ ฝาที่ใช้กับแก้ว สิบสี่ ออนซ์ก็จะเป็นขนาด เก้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ สำหรับถุงหิ้วนะคะ จะเป็นขนาด สิบ สิบสอง สิบสี่ ออนซ์นะคะ จะใช้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวแม่หน่อยจะปิดฝาจนเสร็จนะคะเพื่อนๆ พอปิดฝาแล้วก็ใส่หลอดให้ลูกค้านะคะ หรือว่าให้ลูกค้าหยิบเองนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาถุง ถุงหิ้วแบบนี้นะคะ มาใส่ให้ลูกค้าแบบนี้ เป็นอันเสร็จนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ ขายง่ายทำง่ายกำไรดีมากนะคะ และก็ขายดีมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนเด็กจะชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ น้ำอัดลม เดี๋ยวแม่หน่อยจะปิดฝาจนเสร็จใส่หลอดใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ เราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมแม่หน่อยไม่ได้ขายของนะคะเพื่อนๆ ของที่ทำคลิปทั้งหมดก็จะนำไปแจก ให้ลูกค้าร้านซ่อมหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ